ดูรถคันเมื่อกี้เนี่ยรถคันเมื่อกี้เนี่ยอ่า
เทพลิศ เราได้แนะนำรายการเออไม่ใช่แนะนำตัวไปแล้ว
อ่า
มอเตอร์สปอร์ตทีวีของเรากำลังถ่ายทอดสดนะครับโดยจานส้ม
ครับ
ไอ บี เอ็ม ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันในขณะนี้นะครับณสนามขนอมซุปเปอร์คอร์สอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เดี๋ยวเดียวนะลูก เดี๋ยวเดียว
เอาละครับจับตาดูวันนี้นะครับฮิโรกิโอกาวะ
อ่านักแข่งจากญี่ปุ่นครับหมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้า บัวบานศรีอนันต์คาไบบอกว่าสนามหน้าที่นวภพพวกเหล็กสระบุรีพบกันแน่นอน
ครับ
กับน้องใหม่อีกคนหนึ่งอายุไม่เกินสิบแปดขวบ
คือ
อ่าลืมชื่อแล้ว
<laughs> ฮิโรกิโอกาวะนี่เป็นนักแข่งญี่ปุ่นแต่มีคะแนนสะสมอยู่ในอันดับห้า
อ่าฮะ
จากห้าสนามที่ผ่านมา
ใช่ไหม
ในการเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยนักแข่งญี่ปุ่นอยู่อันดับห้า ตอนนี้ อานนท์เทพฤทธิ์เทอร์โบอยู่อันดับหนึ่งนะคะแนนสะสมเก้าสิบสี่คะแนน
ครับ
เป็นแชมป์มาแล้วสามสนามที่สอง สองสนามครับชยันโรมพันธ์แชมป์ประเทศไทยอยู่อันดับสามและอันดับสองเป็นตระการตั้งทองหมายเลขสิบแปดคะแนนสะสม
แข่งกันทั้งหมดสิบแปดล้านสนามจับตาดูครับ
ห้าวิ
หมายเลขสิบแปดหมายเลขหนึ่ง
เอาออกออกแล้วแล้ว
ออกมาแล้ว
ออกแล้วไปแล้วครับพุ่งขึ้นมานำแล้วครับตอนนี้
ฮิโรกิฮิโรกิโอกาวะโอกาวะหมายเลขหนึ่งชัยโรบัน
หมายเลขห้า โอกาวะหมายเลขห้า
เอาละหมายเลขสามขึ้นมาหมายเลขห้าขึ้นไปเป็นเรื่อง
ชัยยันลมพันธ์ขึ้นไปก่อนแล้วครับหมายเลขหนึ่งครับ
ตามติดมาด้วยเทอร์โบอานนท์เทพลิปนะครับโอ้โห
นี่คือบรรดาแชมป์ประเทศไทยทั้งหมดครับ
แต่ละคันครับ ต้องบอกว่าลีลาของแต่ละคนนี่ดูเดือดเลือดพล่านนะครับหมายเลขสิบห้าอรุณกรุงพินโปนครับอรุณกรุงของเรานะครับเสือเตี้ยของเรามาแล้ว
อ่า ครับ
หมายเลขสามเทอร์โบอานนท์เทพลิปชัยยันลมพันธ์อรุณกรุงพินโปนตามติดมาด้วยหมายเลข
เข้ามาแล้วครับชมการแข่งขันรายการสุดท้ายหมายเลขสามกลับขึ้นมานำนะตอนนี้
หมายเลขสิบครับจากกิจสุขศรีไพศาลหมายเลขสิบ
อานนท์ อานนท์เทพฤทธิ์ครับเทอร์โบครับนำนะ หมายเลขสามนะครับ ผู้มีคะแนนสะสมสูงสุดเก้าสิบสี่คะแนนจากห้าสนาม อานนท์เทพฤทธิ์
โอ้โหยาวๆเลยอาจารย์คนอะไรเพิ่งจะแต่งงานแล้วทำไมแข็งแรงขนาดนี้
เอาเข้ามาเลยอยากจะมาดูตรงไหนดูเลยครับ
อ้าว เข้ามาเลย
รายการสุดท้ายมาดูตรงไหนดูเลยครับ
ดูกันให้สะใจไปเลยนะครับเอาละครับตอนนี้หมายเลขสามเทอร์โบทิ้งยาวเลย
อ่า เอา ไปยืนบนเก้าอี้แล้วคนข้างหลังดูอะไรกันครับคนข้างหลังจะเห็นแต่ตูดคนข้างหน้านะ
<laughs>
ดูเลยครับดูเลยครับ
เพราะว่าคนข้างหน้ายืนบนเก้าอี้เสร็จแล้ว
หมายเลขสามเทอร์โบครับหมายเลขสามเทอร์โบเทอร์โบ
ร้อยเท่าไหร่ ร้อยฮะ
เทอร์โบ
อานนท์เทพลิปผลิตฮอนด้าเทอร์โบรามเกียรติไอดีเคเลส
คาวาคันเมื่อกี้นี่ ร้อยห้าสิบใช่ไหมอ่า
อ่า
ซิ่งทีม
ร่มชูสูงสูงร่มชูสูงสูงอย่าอย่าลดต่ำลงมาใครกางร่มข้างหน้า
เดี๋ยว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 ส่งศูนย์ซ่อม อ่าศูนย์คาวาใหญ่
ชูร่มขึ้นสูงสูงอย่างนี้ด้วยอ่าอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าตะแคงอ่าอย่างนี้อย่างนี้
อยู่ที่สหรัฐอเมริกาแต่มันเป็นโอลิง โอลิงของประเทศจีนสังกัดประเทศจีนโอลิงนะ
อย่างนี้ได้ดูด้วยได้ดูด้วย
โอลิงเชนนะอ่าที่ติดสติ๊กเกอร์ไว้
ตามมาด้วยชัยยันรมพันธ์และจักริดสุขศรีไพศาลหมายเลขสิบครับแล้วก็อรุณกรุงพินโกนนะครับมาตำแหน่งที่สี่ส่วนอันดับที่ห้านะครับตอนนี้เรากำลังดูว่าอันดับที่ห้านั้น
อ่า
ตะการนักทองนะครับแล้วก็ฮิโรกิโอกาวะ
ของเราไว้ลง ขั้นเกียร์รุด
กฤษดาบุญวาทีนะครับแจ็คกี้กิติคุณนพคุณแล้วก็พงษ์พัฒน์สุนทรวาท
อ๋อไปสว่างอ่ะ เอา โปรดรอสักครู่
วัฒนกัลยานะครับและดูด้าอภิเดชบุญศรีครับ
โอ้
ครับสุดยอดท่านจะได้ชมผลมาฝีมือของนักบิดชั้นนำของเมืองไทยนะฮะ กำลังทำการแข่งขันอยู่ที่สนามทุ่งขนอม
โตเล่าไว้เลยไปเมื่อกี้เนี่ยอ่ะ
โอ้ย
อำเภอขนอม โอ้ใส่กันกลางอากาศครับตอนนี้
อ่าเสียงเฮครับ
ใส่กันกลางอากาศนะฮะ
ท่านผู้ชมทางบ้านตอนนี้ต้องบอกว่าหมายเลขหนึ่งครับ
โตก็ไปไปว่าสั่นอ๋อ
โอ้โห
เดี๋ยวๆนะ จะได้ขวดน้ำนะเขายืนอยู่
นี่คือชัยยันโรมพันธ์นะครับหมายเลขหนึ่งครับ
อยู่ตำแหน่งที่สองนะครับใน
มอง
แชมป์
ขณะที่เทอร์โบ
อาจารย์
ประเทศไทย
ผู้เดียว
เนี่ย
นั่นแหละ
เทอร์โบนี่ทิ้งห่างออกมานะครับพอสมควรเลยทีเดียว ตำแหน่งที่สองนี่คือชายยันครับ
ระวังไว้ด้วยนะป๋า
ตำแหน่งที่
นี่ครับ
ตรงนี้นะเด็กนะ
สามครับเป็นอรุณกรุงปินโพล
เออเออ
ตำแหน่งที่สี่ตะการทั้งทองตำแหน่งที่ห้า
นิ้วโป้งที่ผมเอาเข้าอ่าล่ะ แล้วก็ไอหินอุกกาบาตอ่าล่ะ
ฮิโรกิโอกาวะ มาเป็นตำแหน่งที่ห้าในขณะนี้ครับ
แล้วคะแนนสะสม
โอ้ยใคร
ตอนพัดลม
เขา
เอ่ย
มันวะ
อยู่อันดับห้าโอ้ยลงไปแล้วครับ
ปืนพงษ์พัฒน์สุนทรโลวาทครับ
พงษ์พัฒน์สุนทรวาทปืนตุมตามลงไปซะแล้วครับ
พงษ์พัฒน์สุนทรโลวาทนะครับเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ
โอ้ท่าทางของอรุณกรุงนะไอ้ของปืน
อยู่เซนยาแซบลูก แปดขวบอ่า
พงษ์พัฒน์คงจะไม่ไหวแล้วนะครับ
คงจะไม่ไหวแล้วครับคงต้องหยุด
อยู่เซนยาแซบแปดขวบ
หยุดซะก่อนหยุดซะก่อน มาหาดูการแข่งขันกันต่อครับขอบคุณครับวันนี้ในการแข่งขันของเราขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับ พี ที ที ลูบิแคนผลิตภัณฑ์ตาสิงห์นะครับมอเตอร์สปอร์ตทีวียางรถจักรยานยนต์วีลัมเบอร์โชคอัพแคสซี่สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
เทอร์โบยังนำอยู่ครับในขณะนี้
ผ่านไปแล้วสามรอบนะตอนนี้ผ่านไปแล้วสามรอบ เหลืออีกสิบห้ารอบของการแข่งขันนะครับ ผู้ชมกำลังชมการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Supercross สองพันสิบสอง
เดี๋ยวไปถึงบ้านก่อนไปถึงบ้านก่อนแล้วส่งให้อ่า
ชิงแชมป์ประเทศไทย สนามที่หกนะครับ จากสนามแข่งรถขนอมซุปเปอร์ครอส
มีสังกัดหรือยังยังไม่มีใช่ไหมอ่าโอเค
ทุ่งขนอมอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช
สังกัดเซนยาแซบก็ได้อ่า
นี่เป็นการแข่งขันรายการสุดท้ายและนี่คือชัยยันโรมพันธ์ครับแชมป์ประเทศไทย
สังกัดเซนยาแซบก็ได้ อ่านั่นแหละอ่า
ตอนนี้
นะเดี๋ยวทำให้สังกัดเซนยาแซบ
ตามหลังอานนท์เทพฤทธิ์เทอร์โบอยู่
แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปเซ็นสัญญา
ไม่ห่างมากนักนะ
เราชมการ
เรียกว่า
แต่อ่านก่อน
แข่งขัน
ครับ
อ่านทั้งวันนั่นน่ะ
เอ็มเอ็กซ์ยูเอ กันอยู่ก็อยากจะฝากข่าวถึงพี่น้องนักแข่งชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อ่า อ่านทั้งวันเลย ห้าสิบซีซีสามคันลูก
ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่อำเภอบ้านนาสารวันที่
สามคัน
ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
สังกัดเซนยาแซบเลยอ่า
ชิงแชมป์ภาคใต้ของคุณออส
คุณออสสุทธิพงษ์ไหมดำ
เขาพนม ชื่อจริงชื่อ
สุทธิพงษ์ไหมดำครับ
อ่านอ่านช้าๆนะฮะอ่านช้าๆ
ช้าๆนะช้าๆนะครับ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนะ
บ้านนาสารวันที่
นักแข่งใต้ก็ไปชุมนุมกันที่นั่นนะครับ
เห็นหรือยัง
ครับ
วันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้
ตรงนี้อาจารย์
และนี่คือ
ข้างล่าง ป้ายทะเบียนอ่ากับภูเก็ต
อันดับ สามนะ
ตาการทั้งทองครับน้อง
ตะการจังทอง
ได้อะไรกับภูเก็ตก็ได้หมอท่อเลยอ่าอาจารย์
เกมของเราครับตอนนี้ขึ้นมาอันดับที่สามเหรออาจารย์
ใช่อยู่ที่
อ่า
เผลอแป๊บเดียวมาที่สามเลยเหรอ
สามครับ
อ้าวที่สี่เป็นใครครับที่สามตะการที่สี่เป็นฮิโรกิโอกาวะ อ้าวไม่ใช่เดี๋ยวอาจารย์หมายเลขสิบสี่
ที่สี่อรุณกรุงหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวดูก่อนอาจารย์
ที่สี่อลงกฎหมายเลขสิบสี่หรือเปล่า
อ่าแต่ที่แน่ๆที่หนึ่งยาวแล้วที่สองคือ
สามหกเก้า สิบสอง
เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกัน ตอนนี้ ไอ พี เอ็ม กำลังทำการถ่ายทอดสดจากช่อง
สี่เจ็ดห้าสิบสอง
Motorsport ที วี นะครับ หมายเลขห้านี่คือ นักแข่งญี่ปุ่นนะ
ฮิโรกิโอกาวะ
ฮิโรกิโอกาวะ
ยังมาที่ ตามหลังมาอยู่ครับเทอร์โบยังเป็นผู้นำครับตามด้วยชัยยันลมพันธ์นะครับหมายเลขหนึ่งอยู่ตำแหน่งที่สองตะการทั้งทองอยู่ตำแหน่งที่สามครับที่สี่ฮิโรกิโอกาวะ และที่ห้าครับเป็นหมายเลข สิบครับจักริดสุขศรีไพศาลครับอยู่ในตำแหน่งที่ห้าณขณะนี้ครับ
อ่า แล้วกันดีก็หน้าเต็นท์เดี๋ยว ที่ยืนบนเก้าอี้ขยายอย่ามายืนข้างหน้านี่ได้ไหม
มันจะเป็นนาเจ้านะ
อย่าอย่าตั้งเก้าอี้ยืนบนเก้าอี้ข้างหน้า
มันจะเป็นนาเจ้าตอนถอดบอยมันเป็นนาเจ้าตอนครับอ่า
กองอำนวยการอ่ะ <laughs> ขยับออกข้างถ้ายืนบนเก้าอี้ขยับออกข้างหน่อย
<laughs>
ยืนบนเก้าอี้ขยับออกข้างหน่อยแล้วกัน อ่า นะครับนะครับ
ในขณะนี้นะครับในการแข่งขันของเราในขณะนี้ต้องบอกว่าขณะนี้เทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์นะครับตะการนั่งทองนั้นตามติดเข้ามาแล้วนะครับชัยยันลมพันธ์อยู่ข้างหน้าครับ
ถูกแล้วถูกแล้วเปลี่ยนโช้ค ผมลองวาดลายแล้ว วาดลาย วาดลายอ่า
ชัยยันลมพันธ์นั้นอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวส่งสหรัฐอเมริกาแล้วส่งศูนย์ใหญ่ให้อยู่ที่เยอรมันใช่ไหมอ่า
โอ้โห ในกลุ่มหลังนี่ก็ล้มกันละเนระนาดแล้วครับ
รถคันนี้อ่าทำยังไง
ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่เห็นในจอของ
อ่า
นี่ตระการ
เรานะครับ
แล้วทีนี้ถูกอยู่
ครับตระการทั้งทอง
ถูกอยู่ถูกอยู่
แล้วก็หมายเลขสิบห้าอรุณกรุงบินปูน
อ่านั่นแหละ อ่าเช็คโช้คถ้าโช้คเบี้ยวตัวนี้เปลี่ยนเลย
กล้องของเรายังจับอยู่ที่
แล้วแกจะ
อรุณกรุง
อันดับที่สามนะครับอันดับที่สามคือน้องเกมตะการทั้งทองหมายเลขสิบแปดครับ
เอาขั้นตอนให้ ซ่อมร้านไหนนะอ่า
อันดับที่สามยังเป็นหมายเลขสิบแปดเกมตะการทั้งทองนะครับในขณะที่ตำแหน่งที่สองนั้นเป็น ชัยยันลมพันธ์นะครับที่หนึ่งนั้นยังเป็นหมายเลขสามเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์
มันระบบเดียวกัน
เทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์แชมป์เอเชียห้าสมัยเลยทีเดียวนะครับหมายเลขสามที่นำอยู่ในขณะนี้ครับ
แต่ว่ามันคล้ายๆกันอยู่ที่เราใส่อยู่ดิจิตอล ของแกจะเป็นธรรมดาไม่แบบแปลง
สำหรับเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับผลิตภัณฑ์หล่อลื่นพี
ก็ไม่ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวใส่ดิจิตอลเข้าไป
ที ที ลูบิแคน
มีอยู่มีอยู่
ผลิตภัณฑ์สิงห์ครับมอเตอร์สปอร์ตทีวียางรถจักรยานยนต์เวลเบอร์โช้คอัพแกซี่ครับ
ผมเจออยู่เจออยู่ เอ่อตัวนี้นะ
สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับ
ตัวนี้นะนั่นแหละดิจิตอล
และก็ การกีฬาแห่งประเทศไทยครับที่ให้การสนับสนุนครั้งนี้และนอกจากนั้นแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ
ตัวนี้นะดิจิตอลแม่อยู่บ้านใช่ไหมอ่า ดิจิตอลตัวนี้ นั่นแหละ
คุณออสเขาพนมนะครับที่มาเป็น
ตัวนี้แหละอัดดิจิตอลเข้าไปตัวนั้นอ่าแต่แกไม่รู้
เรียกว่าเป็นรองประธานชมรมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ภาคใต้นะครับมา
เกมการแข่งขันผ่านไปแล้วเจ็ดรอบนะครับเหลืออีกสิบเอ็ดรอบสนาม
อีกเจ็ดรอบสนามของการแข่งขันสำหรับเทอร์โบครับยาวๆกันเลยทีเดียวสำหรับหมายเลขสามเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับ ชัยยันอยู่ข้างหลังโน่นแหละครับที่เห็นโดดอยู่ข้างหลังไวๆโน่นแหละครับทั้งเกมตะการทั้งทองที่อยู่ตำแหน่งที่สามด้วย ตะการทั้งทองที่สามฮิโรกิโอคาวะที่สี่ จักริดสุขศรีไพศาลที่ห้า
มีล้มนะ หมายเลขสิบนะจักริด
อ๋อน้องเบนเทนนะน้องเบนเทนล้มลงไปในจอของเราไม่เห็นนะครับน้องเบนเทนหมายเลขสิบแรกเต็มที่
เดี๋ยวได้ลูกเดี๋ยวได้พร้อมกันเลย อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่จะอยู่ตรงจุดนี้
เบนเทนไม่เอาแล้วนะครับหมายเลขสิบไม่เอาแล้วตอนนี้เรามาดูตำแหน่งที่สองที่สามครับระหว่างชัยลมพันธ์และ
อ่าแล้วค่อยดู
ตะการทั้งทองครับ
ตะการทั้งทอง
มอเตอร์สปอร์ตทีวีนะครับมอเตอร์สปอร์ตทีวีถ่ายทอดสดโดยจานส้ม ไอ วี เอ็ม ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับจาก ขนอมนะครับอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชสนามแข่งรถขนอมซุปเปอร์คอร์ส
อันดับในสนามกับคะแนนสะสมสลับกันนะครับคะแนนสะสมตอนนี้ ครับสองกับสามนี่ไงครับ
นักแข่งเก่านักแข่งเก่าปักใต้
กำลังพูดถึงสองกับสาม
ไม่ว่าจะเป็นชัย
ชัยยันรวม
ภูเก็ต
ลมพัน
พันธ์กับตระการตั้งทอง
โอ้
แต่คะแนนสะสมตระการตั้งทองเป็นที่สองชัย
จำไม่ได้
เป็นที่สอง
ยันเป็นที่สาม
ครับผมเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนและห้าสิบสี่คะแนนครับ
จำกูไม่ได้อีกแล้วว่าคาเนี่ย
เอาละครับชัยยันลมพันธ์ยังอยู่ตำแหน่งที่สองอยู่ครับในขณะที่น้องเกมนะครับรุ่นน้อง
กูรู้แล้วว่ามันเป็นใคร
เกมตะการนั่งทองยังอยู่อันดับหลังครับ มา มาได้สวยทีเดียวครับสำหรับชัยยันลมพันธ์ ตำแหน่งที่สองครับเทอร์โบนี่ยาวๆเลยนะอาจารย์นะเทอร์โบนี่ทิ้งห่างยาวๆเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหยาวเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยว
ที่ชัยยัน ขับรถหมายเลขหนึ่งเพราะว่า เขามีคะแนนเป็น
เมื่อแชมป์เมื่อปีที่แล้ว
แชมป์ปีที่แล้ว
ครับก็ได้เบอร์หนึ่งไปครอง
ได้เบอร์หนึ่งไปครอบครอง
ถ้าไม่ใช้เบอร์หนึ่งก็ต้องเสียเงินหมื่น
อะไร
พี่ต้นเราไป
กว่าบาท
โอ
รับแว่น
สองหมื่น
้โดนปรับ
ไปรับแว่นหน่อย
ฮะ
โดนปรับครับ
พาเขาไปรับแว่นหน่อย
ใช่ไหมครับ
เราต้องประกาศให้เขารู้ว่าปีที่แล้วคุณเป็นแชมป์
อยู่ที่ไหนอะ
โรบินสัน
ต้องโดนค่าปรับ
มารับจากบโรบินสันเหรอ
หลายบาทครับหลายบาท
เพราะฉะนั้นปี
ใช่
ทำไมให้แม่พาไป
ที่แล้วอานนท์ก็เป็นที่
แม่ขี้เกียจ
พ่อจะล้างห้องน้ำ
สาม
แม่ขี้เกียจ
นะครับ
ก็ได้
อานนท์
พ่อจะล้าง
เบอร์สาม
ได้เบอร์สาม
ห้องน้ำกลับมาแล้วพ่อจะล้างห้องน้ำบอก
อ้าวออก
อ้าวใคร
แม่เลย
แล้วครับบอกว่าไม่ขี่แล้วสำหรับ
ครับเนี่ย จักริดสุขศรีไพศาล
เดี๋ยวพ่อจะล้างห้องน้ำให้กลับมาสะอาดเลยห้องน้ำ
รุ่นนี้ไม่เอาถือว่าปีเข้าที่หนึ่งนะ
ได้เป็นแชมป์
ห่างๆเลย
เป็นแชมป์รุ่นปี
แล้วคะแนนทิ้งโด่งด้วย
ครับ
ยังไม่เต็มที่สำหรับเกรด เอ เดี๋ยววันหลังผมจะเต็มที่สำหรับจักริดสุขศรีไพศาลครับ
นี่ตระการตั้งทองครับหมายเลขสิบแปดครับ
ก็ไม่เอาแล้ว อยู่ตำแหน่งที่สามครับยังอยู่ตำแหน่งที่สามอยู่ สำหรับตะการทั้งทองหมายเลขสิบแปดมองไม่เห็นฮิโรกิโอกาวะเลยแรกๆก็ติดมาอยู่นะอาจารย์
อ๋อแรกๆออกมาดีเหลือเกินตอนนี้เขาอยู่อันดับที่ห้าหรือหกนี่แหละครับเดี๋ยวดูอีกที
ท่านผู้ชมกำลังชมการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Supercross สองพันสิบสอง
ตอนที่ห้าเลย
ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หกนะครับ
เออ
วันนี้กับการแข่งขันวันที่สามสิบและหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สามสิบมิถุนายนครับ
ณสนาม สามสิบมิถุนายนหนึ่งกรกฎาคม
หนึ่งกรกฎาคมสองวันนะ
ครับ สนามแข่งรถขนอมซุปเปอร์คอร์สอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับเก้ารอบแล้ว
เหนื่อยนะครึ่งทางเนี่ย
ต่อไปเหลือแปดรอบแล้วครับอันดับนำเหลือแปดรอบแล้วครับ
เหนื่อยนะ ยังนำอยู่ครับหมายเลขสามเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับ Honda เทอร์โบรามเจ็ดเจ็ด ไอ ดี เค Racing Team ครับจากสระบุรีครับ คนอะไรนะ
ผ่านไปสิบรอบแล้วนะครับนี่คือ อานนท์เทพลิฟนับเทอร์โบครับ
คนอะไรทำไมกำลังดีจัง
ฮะ
กำลังดีเหลือเกิน
อานนท์เทพฤทธิ์เหรอเนี่ย
กำลังดีมาก
เหรอ
ปีที่แล้ว
อานนท์เทพฤทธิ์
เป็นอันดับสามของประเทศไทยปีนี้เขา
ปีนี้
ผมนะอานนท์เทพฤทธิ์แต่ก่อน
ว่าที่แชมป์แล้วนะครับ ห้าสนามที่ผ่านมาเป็นแชมป์ซะสามสนาม
อ๋อมาได้เมียคนสกลเลย
เป็นรองแชมป์
แล้วก็ที่
เมียคนสกล
สองสนาม
สองสนาม
ได้คะแนน
พอด
จากคะแนนเต็มห้าสิบเขาได้เออเขาได้ไปเก้าสิบสี่คะแนนแล้วครับตอนนี้จากคะแนนเต็ม
ี ไม่ใช่ไม่ใช่อานนท์เทพฤทธิ์ไม่ใช่ ผมเป็นคนจัดให้
ร้อยคะแนน
อ่าจัดให้
บวกไปอีกยี่สิบเป็นอะไรอาจารย์ ร้อยสิบสี่เลย
โอ้ก่อนหัวลุกเลยพูดเรื่องนี้พูดแกมึง
ร้อยสิบสี่เลย
ปาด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 ยาวเลย
มึงอย่าเพิ่งพูด
ห้าสนามร้อยคะแนนเขาคว้าไปแล้วเก้าสิบสี่คะแนน
ไอ้หนูมึงอย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวกลับบ้านพอจะพูดอะไรฟัง
ครับผมเรามาชมกันครับ
เดี๋ยวไปคุยกันตอน
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวแกล้างห้องน้ำเสร็จก่อน
ว่ามาอันดับ
นี่ว่า
ค่อยคุยกลับถึงบ้านก่อน
สี่อยู่แล้วก็อยู่ห่างๆด้วยสำหรับฮิโรกิโอกาวะมาอันดับที่สี่แบบห่างๆ
พูดไม่ได้แต่พอจบก่อน อานนท์จะผลิต
ครับ ฮิโรกิโอกาวะนักแข่งสุดหล่อจากญี่ปุ่นนี่ครับอยู่อันดับที่สี่แล้วนะครับ นี่ครับหมายเลขห้าคันนี้ครับคันนี้ครับ ชิงแชมป์ประเทศไทยแต่นักแข่งญี่ปุ่นมีคะแนนสะสมเป็นที่ห้าอยู่ในตารางคะแนนขณะนี้นะ
นอกเหนือจากผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าแล้วผลิตภัณฑ์หล่อลื่น พี ที ที ลูบริแคนเครื่องดื่มสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีวียางรถจักรยานยนต์ฟิลเลเปอร์โช้คอัพแคสซี่นะครับสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย
แล้วก็
และก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องขอบคุณกองทุนรอบโรงไฟฟ้าขนอมบริษัท
ครับ นี่ครับจะพูดถึงตรงนี้เยอะๆหน่อย
ผลิตไฟฟ้าขนอมจำกัดนะครับบริษัทปตทจำกัดมหาชนโรงแยกก๊าซขนอม
ครับ
เทศบาลตำบลอ่าวขนอมเทศบาลตำบลท้องเนียนเทศบาลตำบลขนอมนะครับโรงพยาบาลขนอม
คุณภูวนาถขวยไพบูลย์ร้านเจริญพันธ์ขนอม
คุณภูวนาถ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชอาสาไตเต็กตึง
ใจเย็นๆสามคน ใจเย็นสามคน เรามีสังกัด
อูซิเซ็นเตอร์เซอร์วิสโดยคุณอภิสิทธิ์อิสระเดช
คุณสงบขันแข็งสอเกษตรขนอมครับ
ขอบคุณคณะกรรมการกองทุนรอบโรงไฟฟ้าขนอมทุกทุกท่าน
คนละอย่างนะไอ้เบิร์ดต้องติดประกาศ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาคม
ชมรมขนอมมอเตอร์ครอสหนึ่งเก้าเก้าสาม
ติดประกาศให้คนเห็นนะเวลานั้นไม่ได้นะ
ครับผมชมรมขนอมมอเตอร์คอร์สเก้าเก้าสามพร้อมกับกรรมการเช็ครอบ
แล้วทีนี้ต้องมีคนไปถ่าย
ครับ
คุณ
ถ่ายปุ๊บแล้วแชร์
คุณสุรพล
แชร์สามสิบวันนะ
นะครับวันนี้นะครับ
เออ
สมาคม
ไม่ใช่ธรรมดานะแม่เบิร์ดนะของพันนี้นะ
เป็น สโมสรกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์จังหวัด
อ่า จำไว้นะลูกนะ
ภาคใต้เหลือหกรอบแล้วครับเหลือหก
ใต้
การที่คุณจะทำอะไรบางอย่างสามสิบวันนะ
รอบแล้วรอบสุดท้ายอานนท์เทอร์โบยังนำอยู่นะครับอานนท์เทพฤทธิ์เบอร์สามครับหมายเลขสามครับ
ของคนไทยของคนไทย ของคนไทยอ่าสามสิบ
อีกหกรอบเนาะ
ครับอีกหกรอบ
วันอ่า
ฟังเป็นรอบสุดท้าย
อ่า
ยังอีกหกรอบ
อีกหกรอบเลย โอ้โหทิ้งยาวๆเลยนะอาจารย์เทอร์โบอานนท์เทพลิปในสนามที่แล้วดูเหมือนว่ารถไม่ค่อยดี
อ่า
แต่สนามนี้ดูแล้วคนก็ดีรถก็ดี
สองสนามล่าสุดเขาตกไปที่สองนะครับ สองสนามล่าสุด
ก็เขามีเหตุและผลนะทำไมถึงถึงตกอ่ะ
เอาว่า คืออะไรครับ
หมดแรงเปล่า
อ่านั่นน่ะสิถึงว่า
เจ๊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 คนเพิ่งจะมีความสุขอ่ะ ใช่ไหมอาจารย์ แล้วตอนนี้ก็กลับมาฟิตใหม่ครับ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเรียก
เทอร์โบกลับมาแล้วครับ
เรียกฟอร์มกลับคืนมาแล้วเทอร์โบ
สนามที่หกกำลังจะเป็นแชมป์อยู่รอมร่อแล้ว
โอ้โห
คว้าไปอีกยี่สิบแต้มครับยี่สิบคะแนนครับ
นี่ อาจารย์ที่ขนอมนี่มีอะไรน่าเที่ยวมั่งอ่ะ
ก็มีเยอะแยะนะ
มีอะไรอ่ะ
ทะเลปลาโลมาสีชมพูก็มีให้ดูที่นี่
จริงเด้
ครับ
ปลาโลมาสีชมพู
ถูกต้อง
แล้วแล้วมีคนสีชมพูมั้ง
อ๋อคนก็สีชมพู ฮะ หินลอยน้ำไม่เคยเห็นอ้าวเคยเห็นหรือเปล่า
ไอ้ยะ หินลอยน้ำเลยเหรอ
หินลอยน้ำที่นี่เลยที่ขนอม
มีหินหินลอยน้ำ
หินลอยน้ำที่ เดียวใน
หินลอยน้ำ
น้ำจืดในทะเล
อ่า
แร่ทั้งสามแล้วเราว่า
น้ำจืดในทะเลโอ้โห
อ่า
ปลาโลมาสิ
ถูกต้อง
แล้วมีคนสีชมพูมั้งเปล่า
คนสีชมพูเยอะแยะไปหมดนะครับเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อ่ะเรากลับมาชมการแข่งขันกับมอเตอร์สปอร์ตทีวีฮิโรกิโอกาวะเห็นหน้าแล้ว
อ่านี่ดูครับ อ่า เห็นหน้าแล้วเบอร์ห้า
โอ้แต่ว่าผมได้ยินว่าหินลอยน้ำเราผมทึ่งมากเลย
สุดยอดที่เดียวในประเทศไทยอ่ามาครับพบกับพี่เล็กคุณธงชัยมาช่วงสุดท้ายช่วงนี้มา
ใช่ไหม โอ้โห ฮิโรกิโอกาวะนะครับคุณธงชัยบอกว่าเหนื่อยแล้ว
ชาวขนอมเอ่ยปากฝากขอบคุณคุณธงชัยวงศ์สวรรค์และทีมงานไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับ
วันนี้ทีมงานของเราก็ยกกันมาจากไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับไม่ว่าคุณเตยคุณบอยครับทั้งคุณตุ๊ก
เออภาพนี้ขึ้นมาก็ได้เออ
คุณกฤษทั้ง
ที่มี
ภาพที่
เสิร์
ส่วน
พ่อทำให้
ชคุณ
สำคัญ
อะลูกอ่า
เกิดมากันเยอะเลยนะครับยกทีมมาขนอมกัน
ได้แล้วใช่ไหมอยู่บ้านอ่า
ทั้งน้าใบน้าบัวนี่มาช่วยกันเต็มที่เลยเป็นพนักงานไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับมากันครบทุกคนแล้วเราขอบคุณครับมอเตอร์สปอร์ตทีวีจานส้ม
ที่มีส่วนสำคัญ
ไอ พี เอ็ม ของเราก็ยกทีมกันมาทั้งหมดครับถ่ายทอดสดความมันๆครับเห็นโอฮิโรกิโอกาวะสนามหน้านะว่าพบพวกเหล็กสระบุรีนะครับพวกเหล็กสระบุรีพบกันแน่นอนนะครับกับนักบิดญี่ปุ่นเพิ่มอีกหนึ่งคน
อ่าครับวันที่เดือนหน้านะครับที่อำเภอมวกเหล็กสระบุรีนะครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Supercross ชิงชนะชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หกจากทุ่งขนอม
เห็นว่าอ้วน นี่ละรุ่นนี้เราจะมาขาสู้
ก็จะมีการอบรมผู้ตัดสินนะครับวันที่หนึ่ง สองสามนะครับส่วนแข่งนะครับที่มวกเหล็กสนามค่ายนวภพก็คือวันที่สี่และห้าสิงหาคมนะครับอบรมผู้ตัดสินวันที่หนึ่ง
ทำไว้
สอง สาม
อ๋อครับเดี๋ยวจะมีการอบรมผู้ตัดสิน
เบื้องนี้หลังจากพ่อ
อ๋อแน่นอน
ก่อนด้วย
พ่อเฮาแล้วเออ
ครับเพราะว่าเราจะมีการแข่งขันระดับโลกนั่นคือการแข่งขัน
ก็ สบายแล้วผมพ่อเข้าใจแล้ว
เอฟ ไอ เอ็ม World Motocross Grand Prix of Thailand สองพันสิบสาม
บ่ได้สร้างภาพ ดาวเทียมเด้อลูก ฝึกเอา
นะครับ
อ่า
ในวันที่สิบมีนาคมที่นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองสามศรีราชาครับ
อายุเท่าไหร่ก็เริ่มถาม สิบเอ็ดขวบเป็นวะ สิบสองขวบปีนี้เห็นว่าอ่า
สนามสวยงามมากพื้นที่ สี่ร้อยกว่าไร่ครับ
อ่า
สวยครับผมไปมาแล้ว
ที่ปิ่นทองสามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ครับผมไปมาฮะบริเวณแถวนั้นผมเพิ่งมาจากสนามกอล์ฟด้วย
อ๋อเหรอครับ
สวยงามมากเลย
สุดยอดเลยแล้วก็ได้รับเกียรติให้เป็นสนามแข่งขันสนามแรกในรอบปี
ครับ
ของสมาพันธ์แข่งรถจักรยานยนต์วิบากแห่งโลก
โอ้ เอฟ ไอ เอ็ม
เอฟ ไอ เอ็ม นะครับ
อ๋อ
สุดยอดและทราบว่าจะได้เป็นสนามแรกแล้วสนามสุดท้ายด้วยไม่ใช่เหรอครับ สนามหนึ่งเลย
สนามหนึ่งของโลกเลยสนามหนึ่งของโลกเป็นโอกาสที่ดีของพวกเราชาวซุปเปอร์คอร์สและก็ชาวไทยด้วยนะครับ
โอ้ของโลกสนามแรกของโลก เป็นโอกาสที่สำคัญยิ่งของประเทศไทยเรา
ใช่ครับ
ผู้จุดชนวนเป็นตำนานยืนอยู่นี่แล้วคุณธงชัยวงศ์สวัสดิ์นะฮะ
เป็นผู้สร้างตำนานเป็นผู้สร้างตำนาน
ครับ
เห็นอะไรไหม
สำหรับวงการรถเรา
เอาละครับเหลืออีกสามรอบนะครับส่วนกลุ่มนำจะเหลือสองรอบสุดท้ายแล้วครับจากจำนวนทั้งหมดสิบแปดรอบครับจากจำนวนทั้งหมดสิบแปดรอบตอนนี้เหลือสองรอบสุดท้ายแล้ว
ตอนขับ อ่า
เอาครับ สุดยอดนะครับนี่คือเทอร์โบอาร์นอลด์ลิฟครับผู้มีคะแนนสะสมเป็นอันดับหนึ่งอยู่ณขณะนี้ ห้าสนามที่ผ่านมาเขาเป็นที่หนึ่งและสนามที่หกกำลังจะจบลงเขาก็จะเป็นแชมป์สนามที่หกว่าที่แล้วครับ แล้ว ทั่วประเทศ